สวัสดีค่ะ พบกับเหมือนวาด Garden อีกแล้วนะคะ เหมือนวาดก็มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์มาฝากนะคะ ผักชีฝรั่งเป็นพืชล้มลุกจัดอยู่ในวงของผักชี โดยมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ และก็ประเทศเม็กซิโก ปัจจุบันมีการเพาะปลูกไปทั่วโลกเลยนะคะ เป็นผักที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีใบสีเขียวอ่อน ขอบใบมีลักษณะคล้ายฟันเลื่อยนะคะ แล้วก็วิธีเลือกซื้อผักชีฝรั่งก็ให้เลือกซื้อเอาใบที่เขียวสดไม่เหลืองแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะ เมื่อซื้อมาแล้วก็นำมาเก็บใส่ถุงพลาสติก ผูกให้มิดชิดนะคะ แล้วนำไปใส่ตู้เย็นช่องแช่ผักค่ะ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการของผักชีฝรั่งนะคะ มันก็มีมากมายเลยค่ะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบต้าแคโรทีน วิตามิน B1 B2 B3 ธาตุแคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กค่ะ สรรพคุณของผักชีฝรั่งนะคะ ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ผักชีฝรั่งเนี่ยมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง ที่ชะลอการเสื่อมของเซลล์ พร้อมทั้งช่วยลดเลือนริ้วรอยบนผิวนะคะ จึงทำให้ใบหน้าแลดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ ป้องกันโรคมะเร็งนะคะ เนื่องจากใบของผักชีเนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดเลยค่ะ จึงมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และก็การแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้นะคะ ช่วยรักษาอาการท้องอืด ผักชีฝรั่งเนี่ยมีสรรพคุณขับลมในกระเพาะอาหาร จึงช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ที่เกิดจากกรดเกินในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ ควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ ไนอาซินในผักชีฝรั่งเนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือด และควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวดีขึ้น ส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ผักชีฝรั่งมีวิตามินซีจึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานให้ดีขึ้น จึงช่วยป้องกันการเจ็บป่วย และต้านการอักเสบต่างๆของร่างกายได้ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะ ผักชีฝรั่งมีวิตามิน B2 ที่ช่วยลดอาการปวดศีรษะไมเกรน แล้วก็ลดอาการปวดศีรษะจากการทำงานต่อเนื่องนะคะ ช่วยในการเผาผลาญพลังงานนะคะ วิตามิน B1 ในผักชีฝรั่งจะช่วยให้ร่างกายนำโปรตีน และก็คาร์โบไฮเดรตมาใช้ได้อย่างเต็มที่ จึงทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ ดับกลิ่นปากนะคะ หลังรับประทานอาหารที่มีกลิ่นคาวแรง แล้วก็ควรรับประทานผักชีฝรั่ง 2-3 ใบนะคะ เพื่อช่วยดับกลิ่นปากและทำให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ยมีสารออกซาเลตที่อาจก่อให้เกิดโรคนิ่วในไตนะคะ แล้วก็เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยและผู้เพิ่งหายจากอาการรักษานิ่วในไตนะคะ ไม่ควรรับประทานค่ะ เพื่อป้องกันอาการกำเริบ สตรีมีครรภ์นะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานผักชีฝรั่งเช่นกันค่ะ เพราะอาจเกิดความเสี่ยงเกิดภาวะแท้งบุตรได้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ